มาแล้วครับพี่น้องอายะเออ สะออนแท้ผมก็มาสะออนแท้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาเฮ็ดคาเฮ็ดแหน่เด้อเนาะบอสโจเนาะ เหลี่ยมม่องม่องอยู่บ่ล่ะพี่น้องครับ เอ้ย สุดยอดฮัก บอสโจ พี่น้องมันก็มาให้กำลังใจบอสโจครับ ฝนลิ่นๆครับตอนนี้ครับก็บ่หนีไปไหนครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆโอ้ยเวทีแม่ผมสะออนทักนะ สะออนเวที สะออนระบบแสง สีเสียงอือ สุดยอดทัก เนี่ยพี่น้องครับเกือบได้เวลาทำการแสดงแล้วครับ สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ นี่แหละครับพี่น้องครับ พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มปิดหรือว่าอยู่ทางบ้านนะ รอได้เลยครับผมมื้อนี้ทำการแสดงแต่แน่นอน พาพี่น้องมาเบิ่งแสงกันครับผมอือ สะออนไหม เหลี่ยมม่องๆอยู่พี่น้องงามครับ อยากให้มาเห็นเวทีจริงไหมครับพี่น้องครับ อยู่ทางบ้านนะโอ้ งามครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทีมงานไทยรถเนี่ยจะเข้ากันครับ ไป เสียอาม เสียอามก็เสียนุ่น <laughs> หยอกเงียงกันเนาะ อะไรผมได้ยินแต่เสียงคุณน่ะ
มันนี่มัน
เออ
พี่ครับพอดีพี่ผมจะเหมาอะครับ
อ๋อ
อะไรก่อน
นี่นี่นี่เมาให้คนนี้
ป้าสิโถ่ขายจังไหนครับเนี่ย
หน่วยละเศร้าจ้า
หน่วยละเศร้า
เออ
<laughs> พี่นนท์ซื้อบ่นี่
ทิ้นแล้ว
โอ้
ใช้ใช้มีหยังเนี่ยก่อนครับเบิ้งเบิ้งกระดูกหันหันหันทางนั้นมาเบิ้ง ว่านั่นละทางนั้น
ป้า
ปาดเนาะ
มีหยังเนี่ย
ไม่ผมปัดจอย แอล อีดี
โอ้
โอ้
บักม่วงครับ
ฝรั่งดอง
ฝรั่ง
โอ้ฝรั่งดอง
โอ้สุดยอดเลยครับ
เอ้ยลองอยู่แล้วขามันบ่
นี่ บักตองแรงครับ
อย่างน้อยไป บักอะไรนะ
บักตองแรง
บักตองเลง
บักต้องแรกมามีดอก
อันบักอีกล้วยมีบ่ครับ
โอ้แม่ค้า
ค่ะแม่กำลังมาเลยค่ะ
โอ้ลูกขาย
แม่แม่มาทอนเงินแม่
ลูกสาวมามาขายซอยแม่ป่ะครับเนี่ย
บ่มีบ่
สิเมามาด้วย
เมาได้บ่
หมดเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เฮ็ดจังไดบัดนี้ได้
โอ้ผม สแกนมาได้ป่ะครับแม่
ยืมเงินเสียอามซะแล้วป่ะเนี่ย
ของผมยังบาทครับ
สี่สิบบาท
ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาท
มันสแกนมาได้
บาทค่ะจริงเหรอสีนมเป็นหกสิบบาทค่ะ
ฮะ เอาหกสิบบาทครับ
ไม่มีเงินสด โอ้ย
สแกนมาได้ป่ะครับ
ใจใจจังไดนี่
อันนี้หายไปนี่คือว่า
เป็นเป็นเจ้าบาทก่อนของผม
ค่ะแม่
ของ จะเจ้าบาทก่อนครับของผม
สิบค่ะ
โอ้ยอีกแล้ว
ไอ้นนท์มันสิเหมา
อีกแล้ว
ใจใจโอ้
โอ้แก๊งเดียวอีกแล้ว
โอ้ย
เอาเป่าม่วนให้ผมเนี่ย
เชี่ยวเลย
ไปแม่ไปเหมาไปเหมา
โอ้ยเอาไปเอา
แอร์ต่อไปนะครับ
ไปพี่ไปไปเหมาไป
บ่ผมเอาหรอก
โอ้แม่ค้ามาขายลูกมาขายของใส่แม่ว่ะ สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับนี่ครับผม ตอนนี้ก็คนล่อเขางานครับอยู่หนางานนายะเลยครับผม โอ้พาพี่น้องมาเบิ่งแสงก่อนครับ พาพี่น้องมาเบิ่งจอ แอล อี ดี ครับผมความอลังการ ความยิ่งใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับพี่น้อง โคตรงามเลย เหลี่ยมม่องโคตรแพงอ่า ดูดีและแพงมาก สุดยอด เอาจริงนี่จ้างไปเบิ่งแบบเวทีซื่อๆกับพ่อแล้ว <laughs> คุ้มแล้ว <laughs> โอ้งามคักงามคักครับบอสโจมันเฮ็ดคักอีหลี นี่ครับพี่น้องครับ กำลังใจครับเป็นกำลังใจให้บอสโจครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ พี่น้องครับที่เขามาในงานก็บ่ยอมไปไหนเลย คนน่ะกลางห่มอยู่น้ำกัน โอ้สุดยอดเลย ไปไปไป ผู้ใดมีเงินสด ผู้ใดมีเงินสดไปเหมาของมาเนี่ย เทียนเทียนนะ เจอยัง ไปไป เห็นแล้ววะ <laughs> สุดขี่สุดตัว
เห็นแล้วมันมันสิติดเหลี้ยงมาล่ะ
เออ
สิติดเหลี้ยงวะ
เป็นตาติดอยู่ดิ <laughs> อาจารย์ติ๊ก
ติดแดง
เออ
ผมว่าได้ไปดิ
อาจารย์ติ๊กไปเหมาเนี่ยไป
ผมอยากเมาอยู่ต้องผมสแกนได้ว่าสแกน
อะไรนะ ขายหลายอย่างไอ้พวกมะม่วงพวกถั่วอะไรพวกเนี้ย
บักแตงโมซื้อบักแตงโม
โอ้ยมีมีไปอาจารย์ติ๊กไปไปซื้อแตงโม
ซื้อบักแตงโม
เออมีแตงโมมาครับ ไหนไปยังไงแล้ว เอาเป็นเสีย แม่ค้าเสีย เรียบร้อยเลย
มาถ่ายคอนเทนต์บอกคนถ่ายคอนเทนต์
เสียแล้วไปแล้วหายแล้ว เมทีดี
แตงโมนะครับ
<laughs> อ๋อนี่อย่างเนาะขายอย่างเนาะ สุดยอดครับ เชส เนี่ยน้ำเก๊กฮวยครับ
ไปตามพี่หมวยมา
น้ำบักตุมาเก็ต
น้ำหมึกทุ่มมัดแกต
ใส่เสื้อสายเดียว
ไปที่ครับไปที่ มือมิกสาวน้อยละเมืองโซ เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำเด้
มือมิกสาวน้อยลำเบอร์โซ่นะครับ
อ่ามือมิกที่มือมิกสาวน้อยละเมืองโซ
สังกะสีนะครับ เปิดสังกะสีให้เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ
อ๋อมาแล้วเสียงมาแล้ว อีกจังหน่อยก็จะได้ทำการแสดงแล้วครับพี่น้องครับ
เปิดสังกะสีให้เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ
เอาพาพี่น้องเมืองจอต่อ เบิงจอ แอล อี ดี เบิงเวทีต่อครับผม บอสได้เปิดไอ้บีมด้วยครับเนี่ยพวกไฟแบบส่วนซานส่วนซานนี่ เนี่ยแค่จอซื่อๆนี่ครับโอ้โหอลังการแหละครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ โอ้สะอ่อนสะอ่อนเวทีบอดโจ โอเคครับพี่น้องครับ กาคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ